สวัสดีจ้า พี่นัทจ้า อยู่ทงคือเก่ามื้อนี้มาเล่มโมโตวิเลจรอบที่สองได้บ่หลายปันไดจ้าเมิดทงแล้ว กาบัดที่นี่ก็สิไปหาผักอย่างอื่นกิน มื้อนี้มีผักที่สนใจอยากลองอยู่สองอย่าง ผักอันแรกเขาเอิ้นว่าใบบัวบกฝรั่ง อันนี้บ่เคยกินเลยมีแต่เบิ่งคนอื่นเขากิน ผักที่สองคือผักติ้วฝรั่ง อันนี้กะ เพิ่งลองไปปีที่แล้วลองไปใบสองใบนี่แหละมันก็น่าสนใจอยู่ สิพากันไปเบิ่งเนาะจ้าว่าผักสองอย่างนี่มันมีหน้าตาเป็นแบบใดไปจ้ะ ก็หาเลาะน้ำทงนี่แหละจ้าหาผัก หาผักหาหญ้า หญ้ามันบ่ทันเขียวเทื่อ มันบ่แดดเต็มที่เทื่อ ผักก็คือกัน แต่ก็พอมีให้เก็บเนาะ นี่เห็นแล้วบัวบกฝรั่ง ใบมันก็สิคล้ายๆบัวบกบ้านเฮาอยู่ ออกไปทางลักษณะคือใบบอนเนาะใบบอนน้อยๆแต่เขาบอกว่า ถ้ามันออกดอกจั่งซี้ สิกินมันบ่ได้แล้วมันสิมีพิษสะสม พาไปหากอใหม่เนาะ เขาบอกว่า ให้สังเกตว่าอันใดกินได้บ่ได้ให้เบิ่งรากมันว่าซั่น ถ้าอันใดรากมัน มี ปม อันนั้นคือกินได้เบิ่งเนาะ แปลกจ้ะผักอยู่เมืองฝรั่งนี่ส่วนใหญ่มันสิมี แฝด แฝดก็คือพิษเนาะโอ้กินได้จ้ะ เป็นหยังวะติเบิ่งนี่มันมีปมคือกระชายเลย เอาไปลองเอาไปลอง สิเอาไปบ่หลายดอกจ้าเพราะว่าหยัง อันนี้มันเป็นเทื่อแรกที่ลองกิน ย้านแบบว่ามันบ่เหมาะกับเฮา พิษที่เขาบอกเนาะ ต้นอ่อนมันอาจสิเป็นบ่เป็นหยังแต่ถ้าต้นแก่ พิษที่เป็นก็คือ กินแล้วคลื่นไส้อาเจียนนี่คือพิษของผักเมืองนอกจ้ะ อันนี้บ่ทันมีดอกเทื่อ ตรงนี้ เป็นหยังบ่เคยกิน เพราะว่าแฟนบ่พากิน ถ้าอันใดที่เลาบ่กิน เฮาเอาขึ้นพาข้าว เลาสิบ่กินนำ อันนี้เบิ่งจากกลุ่มผักจ้ะ ว่าไอ้ผักอันหยังที่เขากินกันแหน่ เฮาต้องเรียนรู้จ้ะ หาอยู่หากิน จั่งซั้นเฮาก็สิได้กินแต่ผักตลาด แล้วช่วงนี้เฮาก็บ่ค่อยอยากออกไปข้างนอก เฮาก็จำเป็นต้องหาผักหาหญ้ากินอยู่นำบ้านจ้ะ มีฮาก เอ้ย มีหัวอีหลี มันก็ตาแซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ นี่ มันเป็นต้นๆ คือบัวบกบ้านเฮาเลย แต่ใบมันต่างนิดหน่อย ต่างกันนิดเดียว เว้าเรื่องประโยชน์ของผักอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้เด้อจ้ะ ข้อยก็บ่มีข้อมูล ฮู้แต่ว่ามันกินได้ แต่อย่างน้อยผักมันก็น่าสิมีวิตามินเนาะจ้ะ เอาไปจักหน่อยพอแล้ว เอาไปแต่พอลอง พอแล้วจ้า ผักติ้ว ผักติ้วมันสิเป็นใบจั่งซี้เนาะ ใบมันคล้ายๆ ปวยเล้ง รสชาติมันสิออกส้มๆ มันสิมีกอใหญ่อยู่นี่กว่านี้อยู่จ้ะ แต่ว่าอันนี้ย้อนว่ามันบ่ทันฮ้อนมาปานใดเทื่อ เป็นหยังเขาเอิ้นผักติ้ว เพราะว่ารสชาติมันส้มๆ คือผักติ้วบ้านเฮา แต่ว่าอันที่จริงแล้วมันเป็นผักตระกูลเดียวกันกับปวยเล้ง ผักอันนี้กินหลายบ่ได้เด้อจ้า เป็นหยังกินหลายบ่ได้ว่าติ ผักตระกูลปวยเล้งนี่ ถ้าเฮากินหลาย มันสิไปสะสมในข้อเฮา เฮ็ดให้เฮาข้อปม เขาเอิ้นกรดยูริกบ่จ้ะ กินแต่พอรู้รสพอจ้ะ ผักพวกนี้แหม นี่ ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งแล้ว ถ้าเฮาอยากรู้ว่าแม่นบ่แม่น เฮาลองซิมเบิ่งก็ได้จ้ะ เอาใส่ปากโลด เคี้ยวเลย ส้มๆ บ่เป็นหยังจ้ะ ลองแต่พอรู้รสพอ พออากาศดีมา เขาก็พากันมาเฮ็ดสวนมื้อนี้เขาก็มีคนเริ่มมาเตรียมดิน พี่นัทก็เริ่มเฮ็ดสวนแล้วคือกันจ้ะ กะ ผักมันเหี่ยวแดด ก็สิเอาไปแช่น้ำมันก็สิเต่งขึ้นอยู่ดอกจ้ะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตามไทเลยพาเลาะให้พี่นัทเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า